ครูบุญสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูบุญค่ะดูดวงนะคะในหัวข้อเรื่องแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำนะคะ วันที่ 1 มกราคมปี 2566 ถึงวันที่ 16 มกราคมนะคะ ปี 2566 เป็นการดูดวงความรักแบบรายปักษ์นะคะ และช่องครูบุญนะคะจะเน้นนะคะนับแบบตะวันตกแต่หากคุณนะคะผูกดวงชะตา วันเดือนปีเกิดกับเวลาเกิดแล้วนะคะ เป็นลัคนารู้สึกว่าตรงกว่าใช่กว่าก็สามารถดูได้เลยนะคะครูบุญนะคะจะใช้ไพ่ยิปซีของครูบุญที่ครูบุญออกแบบเองนะคะสำหรับนี้นะคะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ แถมคู่มือการอ่านไพ่แบบ อ่านแบบหลากหลายมิตินะคะสำหรับไพ่ครูบุญที่ครูบุญออกแบบมานะคะ และ แป้งนะคะชามิ่งนางพญามหาเฮงนะคะ เป็นแป้งแบรนด์ครูบุญเองนะคะ แป้งตลับนี้เป็นมากกว่าแป้งนะคะ ไม่ได้ให้แค่ความสวยนะคะ แป้งตลับนี้กันแดดนะคะ SPF 30 PA บวกบวกบวกค่ะ กันเหงื่อ กันน้ำคุมมันยาวนาน 8 ชั่วโมงนะคะทำจากว่านสมุนไพรไทย ว่านมงคลนางพญามหาเศรษฐีนะคะ คุณสมบัติหลักก็คือ เมตตามหานิยมและครูบุญนะคะทำพิธีอาบแสงจันทร์นะคะ เสริมเสน่ห์ด้วยนะคะ ก็แป้งตลับนี้ช่วยเสริมโหเฮงนะคะทำให้หน้าดูดีมีออร่า หน้าดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ถ้าสนใจครูบุญทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่าง โปรตอนนี้นะคะจาก 690 เหลือเพียง 599 เท่านั้นนะคะ มาดูดวงนะคะสำหรับคนธาตุน้ำนะคะในช่วง 1-16 มกราคมนะคะ ปีหน้า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ครูบุญจะเช็คให้ทั้งคนโสดและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูแนวโน้มคนโสดก่อน ขอดูแนวโน้มคนโสดนะคะในปีหน้านะคะ แนวโน้มคนโสด ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดคนธาตุน้ำ จะเป็นอย่างไร ไพ่ตัวตนของคนธาตุน้ำเลยนะคะ คนโสดปีหน้า คนโสดปีหน้าจะเป็นอย่างไร คนโสดช่วงนี้แบบโสดโสดจริงจังนะคะ โสดเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ดีแฮงแมน พลังงานคนโสดปีหน้าจะเป็นอย่างไร ความโสดมีเกณฑ์ว่าจะไม่โสดนะคะ คนธาตุน้ำ ว้าว เห็นไหม คนโสดค่ะ คนโสด คนธาตุน้ำปีหน้าจะไม่โสดแล้วนะคะ DM เพจออกมาขนาดนี้และ The Lover นะคะ ปีหน้ามีเกณฑ์นะคะ จะสมหวังกับความรักนะคะ คุณจะได้เป็นนะคะที่หนึ่งในใจนะคะหนึ่งเดียวในใจนะคะ เป็นผู้หญิงที่ มีคุณค่าจะมีคนมาร้องขอความรักกับคุณนะคะ คนโสด และคนคนนี้ Lover นะคะ เขามี แรงดึงดูดต่อคุณสูงมากนะคะ มีแรง attraction ต่อคุณมากๆนะคะ ความรักในครั้งนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคู่ของคุณนะคะ คนโสดที่ครูบุญเห็นพลังงานนะคะ คนโสด แนวโน้มคนโสดปีหน้า คนคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอด แต่ว่ายังไม่ได้แสดงตัวนะคะ คนโสดเนี่ยเป็นคนโสดที่มีคนแอบมองนะคะ แอบชอบ แอบส่องเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะคะ คนโสด เด็กถือดาบ แอบส่องชัดเจนนะคะ คนคนนี้นะคะ คนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดน คนที่ต้องมีการเดินทางมาพบปะ พบเจอกันและเป็นโชคชะตานำพามาให้พวกคุณนะคะ ที่ครูบุญบอกตั้งแต่แรกแหละว่าเป็นคู่คุณนะคะ พลังงานธาตุดินชัดเจนนะคะ มังกรพฤษภกันและใครคนนี้จะค่อนข้างอยู่ในชีวิตคุณมา อาจจะรู้จักคุณมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ ดูคุณมาสักระยะหนึ่ง แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยค่อนข้างช้านะคะ คนโสดคนคนนี้แต่เข้ามาค่ะในปีหน้านะคะ GJ View คนราศีมังกรนะคะ ใครคนนี้คนราศีเมถุน คนธาตุลมกุมตุลมิถุน คนราศีมีน คนวันจันทร์ เขาค่อนข้างแบบรู้สึก ชอบคุณหลงไหลคุณนะคะ หลงไหลได้ปลื้มนะคะ คนคนนี้นะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ พลังงานคนธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ ราศีมีนกรกฎพฤศจิก เป็นพลังงานของคนที่ดูเด็กกว่าวัยอายุน้อยกว่านะคะ เป็นคนดูแบบ น่ารักสดใสนะคะ คนคนนี้ พลังงานดูไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงนะคะ แต่พลังงานเขาเนี่ยจะดูเด็กกว่า หรือหน้าเขาจะอ่อนกว่าวัยนะคะ คนโสด คนธาตุน้ำ คนคนนี้ เป็นโชคชะตานำพานะคะ 6ดาบ คนโสด คนธาตุน้ำบางท่านก็เพิ่งหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ใด ความสัมพันธ์หนึ่งมานะคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เพิ่ง move on เพิ่งหันหลังยังรู้สึกแบบเบื่อเบื่อเหงาเหงานะคะ The Moon เปิดตัวมาตอนแรก เบื่อเบื่อเหงาเหงาเซ็งเซ็งนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวหยุดพักความรักความสัมพันธ์แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงที่คุณนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ พลังงานเด็กนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณค่อนข้างโดดเด่น คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีพลังงานที่ดูสดใสร่าเริงนะคะ เป็นคนน่ารักเลยนะคะ คนคนนี้ พลังงานคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันเข้ามามอบความมั่นคงให้กับคุณนะคะ คนธาตุน้ำคนคนนี้ เขามองคุณว่า คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ ดูมีคุณค่านะคะ ดูเลอค่ามากนะคะสำหรับใครคนนี้นะคะ ที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่ และคนธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกนะคะ คนที่ เป็นคนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยก็ได้นะคะสำหรับคนโสดบางคนเนี่ย ที่ยังรอคอยความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามีพลังงานของ6ดาบอยู่ แล้วก็2ดาบนะคะ 2จิต2ใจ ลังเลใจ หรืออาจจะเข้ามาทั้งเก่าทั้งใหม่ก็ได้นะคะสำหรับพลังงานคนโสดนะคะ ถ้ารู้สึกตรงรู้สึกใช่ก็ฝากกดถูกใจนะคะ มาดูนะคะ คนไม่ชัดเจน มาดูพลังงานของคนที่มีความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะคะ มาเช็คความสัมพันธ์คนไม่ชัดเจนค่ะ คนไม่ชัดเจนความสัมพันธ์คุณเป็นอย่างไรณปัจจุบัน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนธาตุน้ำ เป็นอย่างไรณปัจจุบัน ขอเคลียร์พลังงานไพ่ค่ะ คนธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรณปัจจุบัน 5เหรียญเลยนะคะตาม หัวข้อเลยนะคะไม่ชัดเจนจะมีคนใดคนหนึ่งค่ะที่พยายามในความสัมพันธ์นี้มากกว่านะคะให้มากกว่ารักมากกว่าดูแลมากกว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่วิ่งไล่ตามนะคะกับความรักความสัมพันธ์นี้ชัดเจนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหงา ทำให้คุณรู้สึกเศร้าทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะและความรู้สึกของคุณณปัจจุบันนะคะรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวมากกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนแบบหิมะเกาะอยู่กลางใจเลยนะคะณปัจจุบันนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร3ถ้วยมีคนมากกว่า2คนในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะคนที่คุณเกี่ยวข้องอาจจะเป็นคนธาตุน้ำเหมือนกันราศีมีนกรกฎพฤศจิก คนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนทางไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ คนที่คุณเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์นี้ คนราศีพฤษ บางท่านความรักความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอาจจะต้องใช้ ธรรมะนะคะเยียวยาใจตัวเองเลยนะคะไพ่ฮาโลแฟนออกมา คือเป็นความรักที่รักไปปลงไปรักไปปล่อยวางไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนธาตุน้ำ เกี่ยวข้องกับคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน คนธาตุน้ำเหมือนกันราศีมีนนะคะกรกฎพฤศจิกคนที่คุณเกี่ยวข้อง แนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรคนที่ไม่ชัดเจนบางพลังงานคุณจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ตามนะคะ แนวโน้มค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะขอแนวโน้ม ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนธาตุน้ำแนวโน้มจะเป็นอย่างไร หนึ่งเหรียญแนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในวันที่1ถึง16มกราคมปี 2566 ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะดีกว่าเดิมนะคะ ใครคนนี้ที่เคยไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ ไม่เคยให้สถานะคุณ มีโอกาสที่เขาจะกลับมามอบสถานะที่มั่นคงและชัดเจนนะคะ ทั้งความรู้สึกและการกระทำนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญออกมาเลยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนธาตุน้ำ คนที่คุณเกี่ยวข้องก็เป็นคนธาตุน้ำเหมือนกัน ราศีมีน กรกฎ พฤศจิก คนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศนะคะ ใครคนนี้นะคะ ที่คุณเกี่ยวข้องหากคุณอยู่กันแบบทางไกลนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาพบปะพบเจอคุณนะคะ มาพูดคุยกับคุณพร้อมกับ มอบความชัดเจนให้กับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ใครคนนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอาจจะห่างหายกันไปเลิกลากันไปนะคะ หยุด take action ในความรักความสัมพันธ์ไปแล้วสักระยะนะคะ ก่อนหน้านี้ The Tower ออกมา เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็เลิกกันไปห่างหายกันไป ใครคนนี้ค่ะที่จะกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง กลับมาหยิบยื่นความชัดเจนให้กับคุณ กลับมาหยิบยื่นความรักที่ชัดเจนในความรู้สึกแล้วนะคะว่าเขารักคุณอย่างมั่นคง อยากจะให้สถานะคุณนะคะ เขาจะกลับมาพยายามในความรักความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง 8 เหรียญออกมานะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่าย พยายามนะคะ เป็นฝ่าย ให้เขานะคะ เป็นฝ่ายพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว แต่นะคะ แนวโน้มเขาจะกลับมาเป็นคนพยายามในความรักความสัมพันธ์นี้เองนะคะ คนคนนี้ ชัดเจนนะคะ 6 ถ้วยเขาจะกลับมานะคะ ในปีหน้านะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและห่างหายกันไปแล้วไม่พูดคุยหรือมีปัญหากันนะคะ เขาจะกลับเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ในปีหน้านะคะ 6 ถ้วยนี้ เขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมานะคะ จะมีปัญหาอะไรกันโดยเฉพาะความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ เขาจะมาขอโอกาส ขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ขอสานสัมพันธ์ใหม่ไว้ง่ายเลยแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจนนะคะ จริงใจ จริงจัง และมั่นคงนะคะ คนคนนี้ คนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูนะคะเขาจะ มาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะให้เป็นความสัมพันธ์ที่ จริงจังนะคะสามไม้นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังกว่าเดิมนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาได้ไปต่อได้นะคะคนทางไกลต่างประเทศนะคะที่คุณเกี่ยวข้องนะคะและเป็นคนที่ เขารอคอยคุณและคุณรอคอยเขานะคะเขาอาจจะเงียบหายไปรอคอยการ take action และเขาจะกลับมา take action กับคุณนะคะหลังจากที่ห่างหายไปสักระยะนะคะอัศวินดาบจะเข้ามาอย่างรวดเร็วกะทันหันเลยนะคะคนคนนี้และคนธาตุลมกุมตุลมิถุนนะคะมั่นใจแล้วนะคะว่าจะเอาอย่างไรกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะจะเข้ามาแบบ บุกลุยเลยนะคะสำหรับอัศวินดาบคนคนนี้นะคะแล้วก็คนราศีกันนะคะ เขา ก่อนหน้านี้นะคะเหมือนเขาเนี่ย เงียบหายไปเพื่อทบทวนในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ ทบทวนว่าจะ พัฒนา สานสัมพันธ์กับคุณอย่างไรนะคะจะ ให้ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นไปอย่างไรด้วยดีนะคะคนคนนี้ เขาค่อนข้างมั่นคงแล้วกันนะคะกับความรักความสัมพันธ์นี้ราชาเหรียญออกมานะคะคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ในระหว่างที่เขาเงียบหายไปนะคะ เขาไปทบทวน ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณและสิ่งที่คุณเคยให้เขาการกลับมาของเขาในครั้งนี้ มั่นคงจริงจังและจริงใจและหนักแน่นมากนะคะสำหรับใครคนนี้นะคะ บทสรุป2เหรียญนะคะการกลับมานะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนธาตุน้ำคนคนนี้จะกลับมานะคะอย่าง มั่นคงนะคะชัดเจนจริงจังจริงใจนะคะคนธาตุน้ำ หากรู้สึกตรงนะคะรู้สึกใช่รู้สึกดีครูบุญฝากกดถูกใจนะคะกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ